ประตูน้ำขอนแก่น สินค้าหลายบ่เนี่ยประตูน้ำทุกมื้อ
บอบอเดี๋ยวนี้ประตูน้ำอ่า แม่ค้าปลาล้อมปลาแหลม
มีตลาดอื่นอีกติ
ตลาดอื่นก็ ยังก็อูฟู อูฟูยุทธัดไป
บ่มันแม่ค้าคือบ่หลายคือเก่า
ตลาดประตูน้ำเดี๋ยวนี้
ลูกค้าน้อยลงบ่
แม่ค้า แม่ค้าน้อยลง ลูกค้าน้อยลงอ่ากำลังกำลังสื่อคนบ่ค่อยมี
อ๋อ นึกว่าแม่ค้ารวยแล้วเลิก
น่าจะไม่ใช่เออบางส่วนก็มีรวยแล้วเลิกก็มี
แม่ค้ารวยแล้วเลิก
น่าจะรวยก็รวยแล้วเลิก ประตูน้ำขอนแก่นค่ะพี่น้อง
<laughs>
ประตูน้ำสวนน้ำจะอยู่ข้างหลังประตูน้ำประตูน้ำขอนแก่นบ่ได้มาโดนแล้ว
อ๋อมีสวนน้ำ
อันนี้อันนี้ห้างสรรพสินค้าใหญ่ของขอนแก่นแมคโคร
แมคโคร คอฟฟิศ
อันนี้ถนน หมายเลขสองใช่ไหม
ถนนมิตรภาพขาเข้า ขาขึ้น เข้าตัวเมืองขอนแก่น เข้าตัวเมืองขอนแก่น ฝั่งขวาก็จะเป็น โฮมโปร
ให้เบิ่งให้เบิ่งร้านค้า
ข้างโฮมโปร ข้างโฮมโปรก็จะเป็น ตำรวจไซเบอร์เด้อผู้ใดมีเหตุหยังก็มาแจ้งความอยู่พี่เด้อ
เอออยู่ขวามือทางนี้เด้อพี่น้องข้างข้างโฮมโปร
<laughs> ข้างโฮมโปรนี่แหละ มีคดีออนไลน์หยังก็มาแจ้งความพี่ล่ะ
แล้วได้ความรู้ได้นี่คลิปเนี่ย
<laughs>
อ่ะย้ำไม่ดู
กองบังคับการตำรวจไซเบอร์ รับผิดชอบภาคอีสานทั้งหมด เกิดเหตุ คดีความออนไลน์มาแจ้งความที่นี่ได้ หรือจะเข้าไปแจ้งความที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ แทนก็ได้ ถ้าไม่มา หรือ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ก็ได้ <laughs> ได้หลาย ช่องทาง ไทยโพลิสออนไลน์แหละ นั่งแจ้งอยู่เฮือนก็ได้ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม แจ้งความออนไลน์นะครับ
ไปตลาดคำให้บ่นี่
แจ้งความออนไลน์ได้ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ตอนนี้ประมาณสี่อ่าสี่โมงครึ่งสี่โมงแลงสี่โมงครึ่ง
สี่โมงครึ่ง
อ่าเด็กน้อยเลิกเรียนเนาะรถเลยเลยหลาย ข้างหน้าเป็นไฟแดง รถก็เลยหลาย ข้างหน้าเป็นไฟแดงแล้วก็ตลาด
ไฟแดงชีวภาพ
ตลาดต้นตาลจะอยู่ตรงนู้น ข้างหน้าเราตลาดต้นตาล
บ้านขามบ่บ้านน้องขามบ่
อืม
แยกบ้านน้องขามบ่ แยกบ้านน้องขามบ้านขาม เลยไฟแดงก็จะเป็นตลาดต้นตาลซ้ายมือ
เนี่ยเดี๋ยวซูมให้เบิ่งก่อนก็ได้นี่ตลาดต้นตาลเขียวๆนี่เห็นบ่เขียวๆนี่นี่เขียวๆนี่อยู่ข้างเสาไฟนี่ ตลาดต้นตาล
ตลาดต้นตาลก็บ่ได้เดินโดนแล้ว บ่รู้เป็นจั่งใดบุ
คึกคักคือเก่าหั่นแหละ
ก็คึกคักอยู่ล่ะวะ เพราะมันมีร้านอาหารมีสินค้าหลายตั้งหลากหลายให้ช็อป <laughs> ถ้าท่านจะเดินทางมาตลาดต้นตาล ขอแจ้งให้ทราบว่าเตรียมตังมาเยอะๆนะครับ
ของรอตารอใจหลายเตะ
เพราะว่าของเราตาเราใจ มีหลายอย่างหลายแนวอาหารก็อร่อย เสื้อผ้าก็สวยๆ ของกินของใช้มีหมดที่ตลาดต้นตาล ต้นตาลมาร์เก็ตเมืองขอนแก่น
เนี่ยเห็นเขียวๆนี่พี่น้องป้ายเขียวๆเนี่ยต้นตาล
ต้นตาลนี่แหละเห็นต้นตาลนี่แหละ
เนี่ย
ต้นตาลกรีนมาร์เก็ตนี่แหละ ว่ามนแคนว่าเมื่อใดนี่ ยี่สิบสองสิงหามนแคนเด้อตลาดต้นตาลเด้อครับเด้อ
อันนี้ตอนนี้ยังบ่ทันน่ะคึกคักปานใดเพราะว่ามันตะเวนอยู่เนาะเขาเจ้าบ่ทันได้เปิด ต้องมายามกลางคืนน่ะจะเห็นไฟแสงสี
ต้นตาลเปิดปกติทุกวัน
เออ ไฟแสงสีนี่สวยข้างในนี่มีมีหม่องถ่ายรูปเยอะแยะ
เอ้าทำไมเราไม่เลี้ยวนี่วะ
ตรงไปเรื่อยๆก็จะเป็นเซ็นทรัลขวามือก็จะเป็นเซ็นทรัลเด้อตรงไปเรื่อยๆ
แต่เราเลี้ยวก่อน
แต่เราเลี้ยวขวาก่อนเราจะไปเดินตลาดบ้านคำไฮ
เราไปตลาดบ้านคำไฮให้ให้ให้
ขอนแก่นนี่น่าอยู่เด้อพี่น้องมีทุกอย่าง
มันมีแต่เรือดำน้ำ
ใช่ไม่มีแต่เรือดำน้ำเออใช่สถานศึกษาก็หลายโอ้ยดูแสงแดด
โอ้โห แดดจ้า
แดดฮ้อนครั้งนี้นี่แดดแห้งอีหลี
ก็ได้ละมั้งมันแดด
ขวามือเราขวามือตรงนี้ก็จะเป็นเป็นนี่ยังก่อนเป็นโรงเรียนยังก่อนมหาลัยอะไรนะ
มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่นี่
มภาคมภาค
เนี่ย ที่เอิ้นสั้นๆว่ามอภาคมอภาคขอนแก่นนี่คืออันนี้
มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือคักๆนี่แหละ
แค่นี้ได้อพี่น้องค่ะเหลื่อมตา
วิ่งสวนดวงอาทิตย์
เดี๋ยวจะไปเดินตลาดคำไฮต่อแค่นี้เด้อค่ะขอบคุณค่ะ